ลองจินตนาการถึงวันที่มนุษย์แหงนหน้ามองท้องฟ้าด้วยความสงสัยมาตั้งแต่ยุคโบราณ พวกเขาเห็นจุดสว่างเล็กๆที่เคลื่อนที่อย่างเป็นระเบียบ บางครั้งก็มีปรากฏการณ์แปลกตาอย่างดาวหางหรือฝนดาวตกเรื่องราวของเทพเจ้าและจักรวาลถูกถักทอขึ้นจากความมหัศจรรย์เหล่านั้น แต่ความเข้าใจในยุคนั้นก็มีขีดจำกัดมนุษย์ยังเชื่อว่าโลกแบนและมีสวรรค์อยู่เหนือโลกและการเดินทางไปยังดวงดาวเป็นเพียงความฝันลมๆแล้งๆเท่านั้นเอง กระทั่งการมาถึงของกล้องโทรทรรศน์ในช่วงต้นศตวรรษที่ 17 เหมือนเป็นการเปิดประตูสู่โลกใหม่กาลิเลโอ กาลิเลอีส่องกล้องไปยังดวงจันทร์พบว่ามันไม่ได้เรียบเนียนอย่างที่คิดแต่เต็มไปด้วยภูเขาและหลุมบ่อเขาเห็นดวงจันทร์บริวารโคจรรอบดาวพฤหัสบดีซึ่งขัดแย้งกับความเชื่อที่ว่าทุกสิ่งต้องโคจรรอบโลกการค้นพบเหล่านี้สั่นคลอนความเชื่อดั้งเดิมและจุดประกายความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับจักรวาลมากขึ้นจากนั้นความรู้ทางวิทยาศาสตร์ก็ค่อยๆพัฒนาไอแซค นิวตันอธิบายแรงโน้มถ่วงซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจการเคลื่อนที่ของวัตถุในอวกาศความฝันที่จะเดินทางออกไปนอกโลกดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้อีกต่อไปถึงแม้ว่าในทางปฏิบัติแล้วหนทางยังอีกยาวไกลเข้าสู่ช่วงกลางศตวรรษที่ 20 โลกตกอยู่ภายใต้ความตึงเครียดของสงครามเย็นการสำรวจอวกาศกลายเป็นการแข่งขันระหว่างสองมหาอำนาจสหภาพโซเวียตและสหรัฐอเมริกามันไม่ใช่แค่เรื่องของวิทยาศาสตร์อีกต่อไปแต่เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีเทคโนโลยีและอุดมการณ์วันที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2500 สหภาพโซเวียตสร้างความตกตะลึงไปทั่วโลกด้วยการส่งสปุตนิก 1 ดาวเทียมดวงแรกของโลกขึ้นสู่วงโคจร เสียงสัญญาณบีบบีบเล็กๆนั้นดังสะท้อนก้องกังวานถึงยุคใหม่ของการสำรวจอวกาศจากนั้นก็ตามมาด้วยความสำเร็จครั้งแล้วครั้งเล่าการส่งสิ่งมีชีวิตขึ้นไปทดสอบสุนัขไหลก้ากลายเป็นสัญลักษณ์ของการบุกเบิกแม้ว่าจะเป็นการเดินทางที่ไม่มีวันกลับและแล้ววันที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2504 ยูริ กาการินกลายเป็นมนุษย์คนแรกที่ได้โคจรรอบโลกคำพูดของเขาโลกช่างสวยงามเหลือเกินกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งโลกสหรัฐอเมริกาไม่ยอมน้อยหน้าพวกเขาตอบโต้ด้วยโครงการเมอร์คิวรีส่งอลันเชปเพิร์ดขึ้นไปในภารกิจย่อยวงโคจรและจอห์นเกลนโคจรรอบโลกได้สำเร็จการแข่งขันทวีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆผ่านโครงการเจมินีที่มุ่งเน้นการพัฒนาเทคนิคที่จำเป็นสำหรับการเดินทางที่ซับซ้อนยิ่งกว่าเดิมเช่นการเดินในอวกาศและการเชื่อมต่อยานจุดสุดยอดของการแข่งขันครั้งนั้นคือเป้าหมายอันยิ่งใหญ่การส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์โครงการอพอลโลถูกทุ่มเททรัพยากรและความสามารถอย่างมหาศาลและในที่สุดวันที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2512 นีล อาร์มสตรองได้ก้าวเท้าลงบนพื้นผิวดวงจันทร์คำพูดอมตะของเขาก้าวย่างเล็กๆของมนุษย์คนหนึ่งแต่เป็นการก้าวกระโดดครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติกลายเป็นประวัติศาสตร์หน้าสำคัญของการสำรวจอวกาศ หลังจากการพิชิตดวงจันทร์การสำรวจอวกาศไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เป้าหมายเริ่มขยายออกไปสู่ดาวเคราะห์อื่นๆ ในระบบสุริยยานสำรวจไร้คนขับถูกส่งไปยังดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์และดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลออกไปพวกมันส่งภาพและข้อมูลอันล้ำค่ากลับมาทำให้เราเข้าใจจักรวาลของเรามากขึ้น อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน สถานีอวกาศนานาชาติ หรือ ISS กลายเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือระหว่างประเทศ นักวิทยาศาสตร์ และนักบินอวกาศจากหลายชาติทำงานร่วมกันในสภาพแวดล้อมที่พิเศษเพื่อทำการทดลอง และพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติ การค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา เปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ เกี่ยวกับชีวิตนอกโลก เราได้รู้ว่ามีดาวเคราะห์จำนวนมากโคจรรอบดาวฤกษ์อื่นๆ และบางดวงอาจมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิต และในปัจจุบันยุคของการสำรวจอวกาศเชิงพาณิชย์ก็กำลังเติบโต บริษัทเอกชนเริ่มเข้ามามีบทบาทในการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศการขนส่งดาวเทียม การท่องเที่ยวอวกาศ และการสำรวจทรัพยากรในอวกาศ ไม่แน่ว่าในอนาคตอันใกล้นี้การเดินทางไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่น อาจไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อมอีกต่อไป จากความสงสัยในคืนวันที่มืดมิดสู่การก้าวเท้าบนดวงจันทร์และการมองไปยังดาวเคราะห์อันไกลโพ้น ประวัติศาสตร์การค้นพบอวกาศ คือเรื่องราวของการไม่ย่อท้อต่อข้อจำกัดความอยากรู้อยากเห็นที่ไม่สิ้นสุดและความมุ่งมั่นของมนุษยชาติที่จะก้าวข้ามขอบเขตของโลกใบนี้ การเดินทางยังคงดำเนินต่อไปและใครจะรู้ว่าความลับอะไรอีกบ้างที่รอคอยการค้นพบอยู่ในห้วงอวกาศอันกว้างใหญ่ไพศาลแห่งนี้